ครับ สวัสดีครับ ผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับบัตรจะพามาชมพื้นที่นะครับ เป็นที่ แปลงเล็กนะครับ เนื้อที่ 12 ไร่ 1 งานนะครับ 12 ไร่ 1 งานกับอีก 14 ตารางวานะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับตั้งอยู่บ้านนนเจริญหมู่ 3นะครับตำบลเขาไม้แก้วอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี ถ้าเราตรงไปด้านหน้านี้จะออกไปถนนเส้น 304 นะครับ จากตรงนี้ออกไป 13 กิโลนะครับ แล้วไปด้านหลังของบัตรนะครับ ด้านหลังที่บัตรถ่ายอยู่ตอนนี้นะครับ ออกไปด้านหลังนะครับ ไปด้านหลังเนี่ยนะครับ ก็จะไปถนน 359 นะครับ จากตรงนี้ไปถนน 359 นะครับ ระยะทาง 7 กิโลนะครับ ไปถนน 304 ก็คือตรงไปนี่เลยนะครับ ที่ดินที่ต้องการจะขายนะครับ เราจะเข้าตรงข้ามหน้าอนามัยเข้าไปนะครับ ประมาณสัก นี่นะครับ เราจะเลี้ยวซ้ายไปนะครับ วิ่งไป ประมาณสัก 1 กิโลนะครับ แล้วก็ จะ วิ่งออกไปประมาณ 300-400 เมตร ก็จะเป็นอนามัยนะครับ อนามัยเขาไม้แก้ว ที่ดินไม่ได้ติดถนนลาดยางนะครับ จะเข้าซอยไปประมาณสัก300 เมตรนะครับ นี่นะครับเราวิ่งมาประมาณ300 เมตรนะครับ ก็จะเป็น อนามัยนะครับ อนามัย เขาไม้แก้วนะครับเนี่ยนะครับ นี่นะครับ อนามัยเขาไม้แก้วนะครับ ตั้งอยู่บ้านนนเจริญหมู่ 3นะครับตำบลเขาไม้แก้ว พอวิ่งเลยอนามัยไปนะครับ วิ่งเลยไป อีกประมาณสัก300 เมตร ก็จะเลี้ยวลงจากถนนลาดยางเส้นนี้นะครับ ถนนลาดยางเส้นนี้ก็ไปออกถนน359ได้เช่นกันนะครับแล้วก็ไปออกสี่แยกตอกสมบูรณ์ ไปนิคม304ก็ได้นะครับ ถนนเส้นนี้ นะครับ ออกไปเทศบาลสระบัวไปได้หมดเลยนะครับ นี่นะครับเราจะเลี้ยวขวามือตรงบ้านหลังสีเขียวๆเนี่ยนะครับ เลยอนามัยมาประมาณสัก400 300-400 เมตร นะครับ เราจะเลี้ยวลงตามถนนลูกลังเข้าไปนะครับ เลี้ยวตามถนนลูกลังเข้าไปก็ประมาณสัก300 เมตรนะครับ ที่ดินจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ราคาเจ้าของตั้งไว้ไร่ละ 250,000 นะครับ ขายพร้อมยูคาเลยนะครับ นี่นะครับ เราจะเลี้ยวเข้าไปตามถนนลูกลังเส้นนี้ นะครับ ห่างอนามัยนะครับ โดยรวมแล้วก็จากที่ดินมาอนามัยก็ประมาณสัก800 เมตรนะครับ มาอนามัยเขาไม้แก้ว นะครับ มีชุมชนนะครับ เนี่ยไฟฟ้าก็ เกือบจะถึงแล้วนะครับ เกือบจะถึงที่เราแล้ว นะครับ ลงจากถนนลาดยางมาไม่ไกลนะครับ ประมาณสัก300 กว่าเมตรเท่านั้นเองนะครับ เนี่ยเราลงมา100 เมตร100 กว่าเมตรก็จะเป็น มีเพื่อนบ้านนี่นะครับ เป็นบ้านสวนนะครับ เป็นบ้านสวนยางนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นบ้านสวนนะครับ ก็มีคนมาเฝ้ามาอยู่ดูแลนะครับ ถนนเส้นนี้ก็ไปออกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ ก็เชื่อมต่อออกอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เราออกจากบ้านที่เฝ้าสวนยางเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ นั่นน่ะนะครับ บ้านที่มองเห็นนะครับ ตรงนั้นนะครับ ออกมาตามถนนลูกรังเข้ามานะครับ ลงจากถนนลาดยางมาประมาณสัก300กว่าเมตรนะครับ ที่ดินที่ต้องการจะขายนะครับ จะอยู่ซ้ายมือนะครับ จะอยู่ด้านซ้ายนะครับ เป็นสวนยูคานะครับ เป็นสวนยูคา นี่นะครับ เราวิ่งมาประมาณสัก300เมตร เราก็จะเลี้ยวลงตรงเนี้ยนะครับ จะเลี้ยวลงตรงนี้ นี่นะครับ ตรงนี้เป็นถนนสาธารณะนะครับ เนี่ย เลี้ยวลงไปประมาณสัก30เมตรนะครับ ก็ออกจากอนามัยลงมาจากอนามัยนะครับ ตรงมุมคนละฝั่งสวนยูคาที่ด้านมองเห็นนะครับ ลงมาไม่ไกลนะครับ นี่นะครับมาถึงแล้วนะครับ ตรงหัวมุมตรงเนี้ยนะครับ ตีโดยรวมก็ลงจากถนน ลาดยางนะครับ ลงมาประมาณสัก300เมตร แล้วก็มาลงถนนดินเดิมเนี่ยนะครับ เข้ามาอีกประมาณสัก50เมตรนะครับ นี่นะครับที่ต้องการจะขายคือแปลงนี้เลย เดี๋ยวบัตรขออนุญาตพาเดินชมด้านล่างเลยดีกว่านะครับ ขออนุญาตจอดรถแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ บัตรลงมาด้านล่างนะครับ ลงมาด้านล่างแล้วเราลงจากถนนลาดยางนะครับ ลงจากถนนลาดยางหัวมุมตรงนั้นนะครับ วิ่งเข้ามาที่มีบ้านหลังหนึ่งนะครับ ไฟฟ้าอยู่ตรงนั้นนะครับนะครับ แล้วลงมานะครับ มาถึงมุมตรงเนี้ยนะครับ ประมาณสัก300เมตร นี่นะครับ ลงจากถนนลาดยางลงมาประมาณ300เมตรนะครับ แล้วก็เราก็มาเข้าตามถนนดินเดิมเนี่ยนะครับ ถนนเส้นนี้เป็นถนนสาธารณะนะครับ เข้ามาอีกจากหัวมุมตรงนั้นนะครับ เข้ามาประมาณสักถ้าดึงเทปมาก็ประมาณสัก60เมตรนะครับ ประมาณสัก60เมตรได้นะครับ ที่ดินที่การจะขายก็คือแปลงนี้นะครับ เป็นสวนยูคานะครับ พอดีทางคุณพี่เจ้าของนะครับ ฝากมานะครับ หลักเขต นะครับตั้งแต่ตรงที่บัตรยืนตรงเนี้ยนี่เลยนะครับเสาปูนตรงนี้ นะครับมีหัวหมุดโฉนดชัดเจน นี่นะครับ มีหัวหมุดชัดเจนนะครับตรงนี้เลยนะครับ ตั้งแต่ตรงนี้นะครับแล้วก็ยาวไป นะครับยาวไปนู่นเลยนะครับยาวไป จนสุดเลยนะครับก็ค่อนข้างจะไกลนะครับยาวไป ประมาณสัก200ถึง250เมตร300เมตรได้เลยนะครับ แล้วด้านนี้ก็จะกว้างออกไปเรื่อยๆนะครับตามถนนสาธารณะนะครับ นี่นะครับตามถนนสาธารณะ ก็จะกว้างไปเรื่อยนะครับ ตอนนี้บัตรอยู่ปลายแหลมสุดเนี่ยนะครับแล้วก็จะมีหลักเขต เป็นจุดเป็นจุดไปนะครับ ขายพร้อมยูคาเลยนะครับขายพร้อมยูคา คุณท่านใดที่ต้องการเก็บยูคาไว้ก็ได้นะครับ หรือต้องการที่จะขาย เอายูคาไปขายต่อนะครับก็ได้นะครับ ก็จะ มีตามหมุดนะครับตามหมุดไปเรื่อยตรงนี้เป็นทางสาธารณะชัดเจน นะครับแผ่นระวางเป็นทางสาธารณะ แลนด์แมปสำนักงานที่ดินเป็นทางสาธารณะชัดเจนนะครับ ทางเส้นนี้นะครับเป็นทางสาธารณะกว้างประมาณ4เมตร นะครับเนี่ยนะครับก็จะมีหลักเขตแต่ละจุดแต่ละจุด นี่นะครับมีหัวหมุดชัดเจนนะครับ มีการสอบเขตเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับมีหัวหมุดชัดเจนเลย หมายเลข4282นะครับปจ4282นะครับ ด้านนี้คือด้าน ที่แหลมสุดแล้วนะครับแล้วก็จะกว้างไปเรื่อย นะครับกว้างไปกว้างไปแล้วด้านนี้ก็กว้างออกไปเรื่อยๆนะครับ ด้านท้ายนะครับกว้างประมาณ 150 เมตร นะครับด้านท้ายแปลงนะครับ เดี๋ยวให้ชมรูปแปลงจำลองนะครับแบบนี้เลย เป็นที่โคกนะครับ รูปแปลงจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับสีเหลืองๆเนี่ยนะครับที่บัตรวงไว้12 ไร่ 1 งาน14 ตารางวานะครับ ตรงนี้เป็นถนนลาดยางนะครับอนามัยน่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ อนามัยบ้านเขาไม้แก้วนะครับบ้านโนนเจริญหมู่3นะครับตำบลเขาไม้แก้ว อนามัยอยู่ประมาณนี้นะครับเราวิ่งเลยอนามัยมาประมาณสัก400 เมตร นะครับ เราก็เลี้ยวลงจากถนนลาดยางวิ่งตามถนนลูกรังเนี่ยเข้ามา โดยรวมนะครับตีมาประมาณสัก300 กว่าเมตรนะครับ แล้วก็มาเลี้ยวลงตรงนี้หน่อยนึงนะครับอีกประมาณสัก 50-60 เมตรก็ถึงที่เลยนะครับรูปแปลงจะเป็นแบบนี้ นี่นะครับ รูปแปลงจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ มันก็จะมาอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็จะมาโค้งๆนะครับตัดแบบนี้เลย นะครับรูปแปลงจะเป็นแบบนี้เลยนะครับถ้าคุณท่านใดที่รับสภาพที่แนวนี้ได้ก็ เข้ามาชมได้เลยนะครับ ราคาขายพร้อมยูคานะครับไร่ละ 250,000นะครับราคานี้พร้อมโอนให้ทุกอย่าง นะครับพร้อมโอนให้ทุกอย่างเลยนะครับ แล้วบัตรจะบอกเส้นทางไปด้วยนะครับ พื้นที่ตรงนี้ออกถนนเส้น304นะครับ13กิโลนะครับออกถนน359 7กิโลนะครับ ถนน359 7กิโล แล้วก็จากตรงนี้ไปนิคม304นะครับระยะทางออกไปนิคม304 25กิโลเท่านั้น นะครับ ตรงนี้ก็มีหลักเขตนะครับแต่ว่า รู้สึกว่ารถจะเอา ไถเกาะไปด้วยนะครับเนี่ย นะครับขายพร้อมยูคาเลยยูคาตอนนี้ได้2ปีกว่าแล้วนะครับ ปล่อยไว้อีกสัก1ปีก็ตัดได้เลยนะครับ ตรงข้ามกันก็เป็นสวนยูคานะครับแล้วก็ ถ้าเรามองทะลุออกไปนะครับถ้ามอง ออกไปก็จะมองเห็นหมู่บ้านนะครับเนี่ย แต่ว่าเรา ถ้ามองจากมุมกล้องครับระยะทางมันก็จะไกลนิดนึงนะครับ นี่นะครับแปลงนี้เลยนะครับแปลงด้าน ขวามือของบัตรเนี่ยนะครับออกไปนิคม304นะครับ25กิโลนะครับ ถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้ ถ้าเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต นะครับฟิวเจอร์พาร์ครังสิต165กิโลนะครับ สนามบินสุวรรณภูมิ133กิโลนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ สนามบินสุวรรณภูมิ133กิโล ถ้าท่านเดินทางมาเปรียบเทียบจากชลบุรี130กิโลเท่านั้นเองนะครับ ชลบุรี130กิโลแล้วก็ ฉะเชิงเทรา92กิโล นะครับนครราชสีมา166กิโลนะครับ นี่นะครับก็คือ หลักเขตตรงเนี้ย นะครับ หลักเขตตรงเนี้ย ไป ยาวไปด้านหลังเนี่ยนะครับก็คือไปนู่นเลยนะครับ เริ่มจะตรงนะครับเริ่มจะตรงแล้วนะครับ พอเริ่มจะตรงแล้วความกว้างก็ เริ่มจะอยู่ประมาณสัก เกือบ100 เมตรนะครับก็ประมาณสัก 70-80 แล้วตอนนี้นะครับ ตั้งแต่ถนนฝั่งด้านนั้นนะครับนะมาหาฝั่งด้านที่บัตรยืนตรงเนี้ยตรงเสาเนี่ยนะครับ คือโดยรวมก็คือครึ่งเนี้ยจะเริ่มเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ที่มันแหลมๆก็คือ ด้านนู้นตัดตรงมานะครับแล้วด้านของเราฝั่งเนี้ยนะครับมันหักเข้าไปนะครับหักเข้าไปหารถบัสนะครับมันก็เลยดูปลายแหลม นะครับแต่ที่เป็นที่โคกนะครับลูกรังสวยเลยนะครับ เนี่ยนะครับเป็นที่โคกลูกรัง อย่างนี้เลยนะครับ บัตรไม่ได้พาเดินรอบนะครับ เพราะว่าใช้เวลา ค่อนข้างจะนานนะครับ ไกลด้วยนะครับ น่าจะไปอีกไกลนะครับ อีกประมาณสัก200กว่าเมตรเลยนะครับ ระดับไม่มีหลุมไม่มีบ่อนะครับ เป็นที่เสมอนะครับปลูกยูคาไว้แบบนี้ นะครับ คุณท่านใดที่สนใจนะครับ ราคาไร่ละ250,000เนี่ย ถือว่า โอเคเลยนะครับ ในโซนนี้นะครับ ขายพร้อมยูคา นี่นะครับ ถ้าเรามองตามร่องยูคาไปนะครับ เนี่ย นะครับ มองตามร่องไปปุ๊บเดี๋ยวบัตรจะซูมขึ้นมานิดนึง ที่มองเห็นขาวๆนะครับ เป็นถนนลาดยางนะครับนะ นั่นนะครับขาวๆตรงนั้นปลายนิ้วบัตรนะครับ เป็นถนนลาดยาง นะครับ ก็คือโดยรวมแล้วลงมาประมาณ 300-400 เมตรเท่านั้นเองนะครับ ไม่ไกลนะครับ แล้วก็มีเพื่อนบ้าน เนี่ยนะครับถ้าเราตัดยูคาออกเนี่ยจะมองเห็นเพื่อนบ้านหมดเลยนะครับ เนี่ย นะครับ อันนี้หมู่3นะครับ แล้วก็บ้านนนเจริญเนี่ยเขาเรียกบ้านนนเจริญหมู่3ตำบลเขาไม้แก้วอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ โคกเสมอเลยนะครับ เป็นที่โคกเสมอเลย นะครับคุณท่านใดสนใจก็ทักเข้ามานะครับ บัตรจะส่งโฉนดทางไลน์เข้าไปให้นะครับ เพราะว่าโฉนดคุดแดงนส4จอยู่ในไลน์นะครับ เนื้อที่12ไร่1งาน14ตารางวา ทางคุณพี่เจ้าของตั้งไว้ไร่ละ250,000นะครับ2ไร่ละ250,000ราคาก็มาคุยกับตัว เจ้าของได้เลยนะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้คุณทุกท่านนะครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมีแต่ความร่ำรวยนะครับ เงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ให้ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานทุกท่านนะครับ ให้สุขภาพแข็งแรง มีแต่ความร่ำรวยความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามเป็นกำลังใจให้บัตรด้วยนะครับ บัตรก็ขอขอบ พระคุณทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเช่นกันนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัย คุณทุกท่านพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ บัตรขอ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมจนจบ คลิปจบไลฟ์นะครับ นู่นนะครับ ยาวไปเลย นะครับ ยาวไปตามถนนเนี่ยนะครับ ถนนนี้กันไว้ แต่ไม่ได้ระบุเป็นทางสาธารณะนะครับทางสาธารณะจะระบุด้านนู้นนะครับ ด้านซีกนู้นทั้งหมดเลย ด้านนี้จะ เป็น ทางที่เราใช้เที่ยวกันเองนะครับ สำหรับวันนี้บัตรขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณมากครับ